สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศถนนสุขุมวิทจังหวัดจันทบุรีจ้าถนน ตรงไปนี่ก็จะไปตราดนะคะ ส่วนเราก็จะกลับบ้านมาเติมแก๊สเสร็จแล้ว ร้านแก๊สอยู่ตรงนี้นะคะ เติมแก๊สเสร็จแล้วก็วิ่งกลับบ้าน นี่ก็แมคโครสามแยกแมคโคร ไฟเขียว
ว่าจะเลี้ยว ว่าจะเลี้ยวไปทางนู้น ไม่อยากเลี้ยวแล้ว ขับเร็วตีโค้งนะ
สามแยกแมคโคร
แก๊สไปด้วยเนาะ
อืม แก๊สไปด้วย
ได้ไม่ต้องวิ่งทางคลองวิ่งเข้าทาง
ถนนสายนี้จะเป็นถนนสายจันทนิมิตนะคะ ส่วนเราก็จะเลี้ยวเข้าขวามือซอยวัดดอนตาล
มาคนเดียวเมื่อกี้มาถึงรถเต็มเลย ขายดียิ่งหายแค่นี้
ถนนสายวัดดอนตาลนะคะ เขาทำท่อเสร็จหรือยังน้อ ตอนน้ำท่วมบริเวณนี้ท่วมเลยนะ บริเวณนี้ท่วมเลยท่อก็ยังทำไม่เสร็จที ทำท่อเสร็จก็ถนนน่าจะขยายไปถึงท่อนู่นละมั้งเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
รถนี้ติด จะลากรถนี้เฉยรถนี้ติด
บรรยากาศสวนทุเรียน ขวามือ เพิ่งปลูกใหม่ได้ประมาณสองปีถึงสามปี
เฮ้ยฉากข้อต่ออยู่หลังรถมีเอาลงไหมวะ
ไม่ได้เอาลงครับผมยังอยู่ครับ
สีขาวนะ
ครับผม
เครื่องมือเราไม่เอาลงใช่ไหม
สว่านเจาะปูนอยู่บ้านไม่ได้เอาขึ้นนะคะ
ดูใช่ไหมเฮ้ยใช้ดอกอันนั้นก็ได้ ดอกใบแหลมก็ได้
บริเวณนี้ก็น้ำท่วมนะคะเนี่ย แต่ทุเรียนทำไมไม่ตายแฮะ
เอ้า
อ้าวเขาไม่ให้ไป
เออ เวรกรรมชิบหาย
<laughs> เขาไม่ให้ไปค่ะปิดท้ายรถเลี้ยวไม่ได้ด้วยนุ่นพี่ดำต้องถอยไปทางนู้นเลย เลี้ยวก็ต้องระวังหน่อยนะคะบริเวณนี้ก็น้ำท่วมนะทุเรียนทำไมไม่ตายวะ ท่วม บริเวณนี้พี่หนำเลี้ยวไม่ได้ด้วยนะ เอาตรงนี้เลี้ยวได้อยู่เออเลี้ยวไป มาก็เห่าจังขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเสียงหมาเห่าเข้า